สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา เดินดูนั่นดูนี่ คลิปนี้ส่วนมากก็จะเป็นพืชสมุนไพร อันนี้คือสังกรณีป่าดอกสีม่วงครับ แต่ว่าดอกเขาร่วงโรยไปหมดแล้วครับ บางต้นก็สูงเป็นศอกเลยครับบางต้นก็เตี้ยติดดิน บางแห่งก็จะเรียก จุกโลหินี หญ้าหงอนนาคเขาจะเรียกกันหลายชื่อครับ แถบ ท้องถิ่นสุโขทัยจะเรียกกันว่ากวางแฉะ ก็จะเป็นพืชสมุนไพรครับ คือทั้งต้นเนี่ยครับ เอามาต้มกับน้ำดื่ม แก้ไข้ ถ้าออกดอกก็จะออกดอกเป็นสีม่วงคล้ายๆกับดอกอังกาบครับแต่สีจะเข้มกว่า แต่ที่นิยมก็คือว่าเขาจะใช้ ดื่มเป็นยาบำรุงกำลังครับ ก็ใช้ได้ทุกส่วนครับทั้งรากต้นใบดอก บริเวณนี้ก็จะมีเยอะครับแต่ว่าช่วงนี้ดอกเขาร่วงโรยไปหมดแล้วครับ ส่วนนี้คืออีกตัวหนึ่งครับ อันนี้เขาเรียก อบเชยเถา อบเชยเถาก็ จะนิยมเอารากไปทำพวก ยาบำรุงหัวใจครับ หรือว่า เอามาตากแห้งดองกับสุราดื่มเป็นยาชูกำลังครับ อบเชยเถาบางที่ก็เรียก กำยานตัวเมียหรือว่าไม้รากหอม เพราะรากเขาจะมีกลิ่นหอมแบบสมุนไพรครับ อันนี้สังกรณีป่าครับ จุกโรหินีหญ้าหงอนนาค กวางแฉะ จะเรียกกันหลายชื่อ อันนี้มีดอกให้ดูครับ ดอกหนึ่ง ทั้งต้นนะครับ ใช้ต้มกับน้ำ ดื่มน้ำนั่นเป็น รักษาอาการไข้หรือว่าอาการร้อนใน ส่วนรากจะนิยมเอาไปตากให้แห้ง แล้วก็ดองกับสุราดื่มเป็นยาชูกำลังครับ ก็นำมาแบ่งปันกันชมครับสำหรับท่านที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของป่าไม้ ต้นไม้แล้วก็พืชต่างๆที่มีอยู่ในป่า ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ